Turn ที่30 turn สุดท้าย สากากิลงไหมสากากิ จางมานี้จางมานี้ เอาละครับสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่ผม MOSKUNG นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokémon TCG Pocket นะครับผมแหม วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่า Alakazam เนี่ยจะสามารถตีสูงสุดได้เท่าไหร่ นะครับผม Alakazam ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วโดยผมอ่ะจะให้เพื่อนผมอ่ะ เล่น deck แลคอยไลชูนะครับเพื่อเป็นการปั๊มจี้ได้เร็วที่สุดแล้วนะครับที่ผมคิดมานะครับเพราะว่าแลคอยเนี่ยมันใช้2ร่างนะครับ2ตัวก็จะได้2จี้แล้วก็ใน turn อีกมันก็จะได้3จี้ครับแล้วก็สุดท้ายก็จะมารวมกันที่ พี่ทหารเรานะไม่รู้ชื่ออะไรนะ <laughs> ก็เอาทหารอะ รวมเล deck รวมจี้ให้ไลชู แล้วก็มาดูกันนะว่าผมจะสามารถตีกันได้เท่าไหร่นะ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับในเกมนะเจอกันนะครับ โอเคครับเกมเริ่มแล้วนะครับมาดูกันว่าจะได้ทอยหัวจี้สุดยอดครับแม่จังหวะนี้โอเคแล้ว
ขอเริ่มก่อน เรียบร้อย
ถือว่าเป็นการที่เริ่มต้นด้วยดวงดีมากครับผม
ไม่แย่ไม่แย่ครับ
ใช่ครับโอ้ยรอบนี้มารอบนี้โอ้โหมิสตี้ให้กูทำเหี้ยอะไรต้นเกมครับผมอยากได้อาคาซัม เอามาทำไมครับมิสตี้ คุณภูเป็นไงบ้างครับฝั่งนู้น
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับรอบนี้มาเยี่ยมนะทุกครั้งถ่ายมา3 take ครับยังเกลือทุกรอบเลยนะ อุ้ยเปิดมา2ครับโอ้โห ตึงเกิน เปิดมาอย่างนี้ตึงเกินครับเอาออกทำเพี้ยอะไรอ่ะเอามาทำไมวะ คอนเทนต์มั้ยเนี่ย
นั่นดิ
ไอ้สัสโคตรโคตรโคตรปั่นเลย
โอ้โอ้โหโอ้โหสวยจัด
โอ้โหเชี่ยใช่เหรอเอาดีๆสวยจัดเลยเหรอ
จริงครับจริง
จริงเหรอ Alakazam มามันจะสวยกว่านี้นะครับถ้าฝั่งผม Alakazam มามันจะสวยกว่านี้นะครับ Alakazam แม่งให้ Alakazam กูจริงแต่ไม่ให้ร่างสองกูอะ เอ้ยแลคอยมายังแลคอยมายัง แลคอยมายังแลคอยมายังเอาดีมาแล้ว
มาแล้วครับ มาถึงสองครับมาสอง
มาสองเลยอ๋อ
มาสองเลย
เชี่ย
โอ้โหเรียบร้อย
รอบนี้เหมือนจะดวงโคตรพ่อโคตรแม่ดีนะครับแหม อย่าลืมใส่จี้นะครับอย่าลืมใส่จี้นะครับ อย่าลืมใส่จี้นะครับ โอเค สุดยอดครับใส่มาจังหวะนี้ โอ้แล้ว
อ่ะทำอันนี้ทำสกอร์ดีอยู่
สกอร์ดีครับรอบนี้แต่ไม่รู้ไมค์ผมจะดีตามไหม เฮ้ยเหี้ย Alakazam สองตัวเลยสัตว์โคตรบ้าเย้ย เช็ดเค X speed ได้ X speed อย่างได้ X speed อย่าง
ได้มาหนึ่งอัน
เจ๋ง เจ๋งแหละมั้ง จัดไป โอเคเอามาทำเหี้ยอะไรโปเกมอนเรียกโปเกมอน starter ฮะเอามาทำไมวะ ผมไม่เข้าใจผมก็เรียกอากาซะตัวที่สองมา ไอ้เหี้ย
อันนี้ก็ตีเทียวตายปะ
อะไรนะมึงเด็กเฮีย
ตีเทียวตาย
เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว มึงเอาอีกแล้วนะ แม่งจะแกล้งกูอีกแล้วสัสดูนะครับคนไม่ดีเขาก็จะแกล้งแบบแกล้งอย่างนี้นะคนไม่ดีครับ มี2อันแล้วเหรอใส่2อันเลยเหรอ
ให้เลย
เจียโหดจัด เกินไปหรือเปล่า ไล่ช่วยครับไล่ช่วยครับมาแล้วครับไล่ชูกินแนวตัวอ้วนนะฮะ <laughs> เฮีย6 7 8 9 10 11 11จี้เอ้ย12แล้วดิโคตรบ้า เดี๋ยวกดซาบีน่าแม่งเลยเฮีย <laughs> กดรอบนี้ชิบหายนะเสียไป2จี้เลย เฮ้ย turn 11แล้วเฮ้ย turn ที่11แล้วเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนอากาศาสตร์ร่าง2กูอะเฮ้ยเหลือ7ใบมันไม่ให้กูเลยอะ โคตรเถื่อนอะ ตอนนี้มึงว่าตีเท่าไหร่แล้วมึงตอนนี้มึงว่าตีเท่าไหร่แล้ว
อืม
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
360
เฮ้ยคำนวณโคตรโหด เฮ้ย Alakazam กูอยู่ไหน หายไปไหนวะมึงไม่ต้องใช้เลนการนะเดี๋ยวชิบหายไว้วอดกันหมด เดี๋ยวชิบหายไว้วอดกันหมด เฮ้ยเหลืออยู่6ใบเนี่ยเฮียอยู่ไหนวะไอ้สัส
ในการไหม
ไม่ รอบนี้เหมือนจะรุ่งนะครับรอบนี้เหมือนจะรุ่งนะครับฟอสซิลอีกแล้วแล้วก็เอาออกใช่ไหมกูว่า
ไม่
เย้เก็บไว้ด้วยว่า โคตรเกลือระดับสักกระเบือยันเรือรบนะครับ สักทีอะตอนนี้ turn เท่าไหร่แล้ว เฮียลมจากไหนเนี่ยภู
ไม่รู้สิเสียงพัดลมเข้าวะ
ลมเข้า เฮียเอาออกไปเอาออกไป เอาออกไป โอ้ยเฮีย มึงเดินกลางทะเลปะเนี่ย มึงนึกว่าลมทะเลครับเนี่ย
ได้ยินอยู่ปะ
ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินแล้ว
เปิดเบอร์หนึ่ง
โอเคเมื่อกี้เปิดเบอร์เฮียอะไร
เบอร์สามแม่เรียกพัดลมมาให้
โห ไอ้ <laughs> มาเฮ้ยมึงใส่จี้ครบยังเนี่ย
ครบแล้วครบแล้ว
อ๋อตกใจ ในที่สุดก็มาสักทีไอสัตว์เออ
นี่
เฮ้ยรอบนี้ลุ่งนะกูว่าเพิ่ง turn ที่17เอง ลุงชัวร์ลุงชัวร์ลุงโลดชัวร์ลุงโลดชัวร์ครับ
อืมอืม
<laughs> ทำไมต้องแบบ เฮ้ย คนง่วงนอนไหนอ่ะ เหมือนโดนบังคับมาอัดคลิปอะไอ้อะ ไอ้เหี้ย มาครับ Alakazam มาแล้วคุณผู้ดูแหม แหกปากงี้ข้างบ้านด่ากูปะวะโอ้ แหกปากงี้ข้างบ้านด่ากูปะ
ไม่รู้สิ
ไม่เป็นไรหรอกแหกปากงี้ถือว่า
ไม่นานหรอกมั้ง
เย้ยเมื่อไหร่จะจบไว้สัตว์นานชิบหายเลย แต่ตอนเนี้ยคนถือไมค์ตอนเนี้ยเหงื่อออกมือตอนเนี้ยถือไมค์หูฟังไว้ไหนไอ้สัตว์ เฮีย20เฮ้ยอีกตั้ง9 turn เฮียโคตรบ้าเลยรอบนี้น่าจะลุ่งอยู่นะกูว่าลุ่งมากๆด้วย โอเคเฮียใบที่2เพิ่งโอ้โหเฮียขอบคุณครับที่ให้กูมานะใบที่2ขอบคุณครับ เฮีย อะไรกระซวยหัวครู
เธอเท่าไหร่แล้วเนี่ย
turn ที่เอ้ยตีได้อยู่มันยังไม่แดงเลยตอนเนี้ย
อืมอืม โอเค
24แล้ว24แล้ว 24 แล้ว
24 แล้ว
เอลิกามาแล้วครับแบบนี้ฮิวเลือดแล้วมะเนี่ยฮิวเลือดแล้วมะเนี่ย <laughs> ลง Alakazam 2ตัวไปเพื่อความสวยงามของเด็กนะฮะ
โอ้โห อยากได้สักตัว
กูเปิดวันพิกได้อันหนึ่งอะแล้วก็สุ่มได้อันหนึ่ง โคตรเค็ม คือกูอยากได้ตัวอื่นอะคือกูอยากได้ตัวอื่นอะมันให้กูมา2ตัว
ว้าว
โอ้ว้าว18บวก10 18เว้ย36แล้วเหี้ย36จี้แล้วรอบเนี้ย
อืม
โคตรโหดโคตรโหดรอบนี้โคตรโหดครับ36จี้แล้ว
26 27
อย่างเถื่อนอะ
ได้อีกสอง turn แล้ว
ก็ตี
ก็ตี
20 17 37 39อ่ะเฮียรอบนี้โคตรเวอร์อ่ะ คือเดี๋ยวนะคือกู turn กูตีเป็น turn สุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ย
เออใช่30อะ turn 30
เฮียคุ้มจัด มาว่ามาว่าเฮียมาว่ามาว่า มาครับคนดูเราใกล้ได้เห็นแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ turn ที่19แล้ว
อุ้ยลืมใส่จ่าหมวด
อะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไรเราเล่น
อ๋อ อุ้ยเฮีย อุ้ย42จี้42 จี้
สี่สอง
42ตีเท่าไหร่42ตีเท่าไหร่มีซากากิด้วยวันนี้ผมมีซากิด้วยมีซากากิด้วยนะครับ มาครับผมโคตรลุ้นเลยตอนนี้จะตีเท่าไหร่ฮะ แล้วรอบ turn ที่30 turn สุดท้าย ซากากิลงไหมซากากิ จางมาดิจางมาดิ ตี ไอ้สัตว์ แม่งตัน990ไอ้สัตว์
เย่990
ไอ้เหี้ยมันตัน
เย่
ไอ้เหี้ยมันตัน 990เดี๋ยวนะแสดงว่ามันตันตั้งแต่ตอนไหนวะ
อ่า
แสดงว่ามันตันตั้งแต่เท่าไหร่วะถ้าคำนวณอะ
อืม
60บวกอะไรได้ให้มันได้990วะบวกกี่จีวะ60คูณเท่าไหร่60คูณเท่าไหร่
930
60คูณ ก็ช่างมันเถอะครับก็บทสรุปก็คือ Akalazam สามารถตีได้990 damage นะครับมันสูงสุดได้เท่านี้แล้วเพราะว่าพวกผมอะทำมา3รอบแล้วรอบแรกก็30กว่าจี้รอบ2ก็30กว่าจี้รอบนี้42ครับแต่ว่าก็ยังตี990ครับ ก็ตามนั้นครับตีได้แค่นี้นะ Akalazam คุณนึกว่าตีได้เป็นล้านไอ้เหี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยครับ ช่องนี้ครับก็มีแบบผมก็ collab กับช่องน้องภูด้วยครับชื่ออะไรเดี๋ยวไปแปะอีกทีครับคนตัดลืมแล้วนะแล้วก็ติดตามช่องผมด้วยครับ บ๊ายบายเจอกันครับ